ราคาลงไปเล็กน้อยนะคะ แต่ว่า spot ทองคำช่วงเช้านี้ขึ้นมานิดหน่อยนะคะ ล่าสุดราคายืนที่ 1,714 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะ ราคาทองบ้านเราก็เลยขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ 50 บาทค่ะ 50 บาทต่อบาททองคำนะคะคุณผู้ชม ทองคำแท่งค่ะ รับซื้อ 24,900 ขายออก 25,000 ถ้วน รูปพรรณรับซื้อ 24,544 ขายออก 25,400 บาทนะคะ แนวโน้มทองคำสัปดาห์นี้ไม่รู้จะเป็นยังไง เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาก็แกว่งตัวไปมานะคะประมาณ 1,700 ต้นๆ สัปดาห์นี้เนี่ยจะไปไหนไกลไหมพูดคุยทิศทางของราคาทองคำกับประธานเจ้าที่บริหารของบริษัทคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์นะคะ
อืม
อยู่ในสายกับคุณณัฐธีจุฑาวรากุลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณโมนายคุณธนวัน
ครับดูแล้วแนวโน้มราคาทองมีโอกาสจะหลุด
ค่ะ
1,700 สัปดาห์นี้เลยไหมฮะ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็ให้กรอบราคาทองคำที่ระดับ 1,685 เหรียญถึงที่ระดับ
อืม
1,754 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วจะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็มีการปรับตัวลดลงมาเป็นสัปดาห์ที่ 3 นะคะ แล้วก็เคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับประมาณ 1,698 เหรียญถึง 1,730 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ แต่ว่าการที่ราคาทองคำนะคะยังสามารถประคองตัวเหนือที่ระดับ 1,700 เหรียญได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็คาดว่าราคาทองคำมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปทดสอบบริเวณแนวต้าน 1,720 เหรียญ 1,725 แล้วก็ 1,730 เหรียญนะคะ แต่ว่าแนวรับของวันนะคะก็ยังให้ที่ระดับ 1,700 เหรียญแล้วก็ 1,690 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็ยังมีโอกาสที่ทาง US ดอลลาร์นะคะก็อาจจะแข็งค่าขึ้นแล้วก็ตรงนี้อาจจะกดดันราคาทองคำได้นะคะเพราะว่าอย่างวันพรุ่งนี้นะคะจะมีการประชุมนโยบายการเงินของทางญี่ปุ่นนะคะ BOJ ตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่ามีการ อัดฉีดเงินเข้ามานะคะของทางญี่ปุ่น ตรงนี้อาจจะทำให้ค่าเงิน US ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะกดดันราคาทองคำได้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นการที่ราคาทองคำยังสามารถประคองตัวเหนือที่ระดับ 1,700 เหรียญได้นะคะก็ยังมีโอกาสที่จะแกว่งตัวแล้วก็เคลื่อนไหวในกรอบตรงนี้อยู่นะคะแต่ว่าแนวรับนะคะโอกาสที่จะหลุด 1,700 เหรียญ US ดอลลาร์ก็มีนะคะแต่ว่าก็ยังให้แนวรับด้านล่างที่ระดับ 1,685 เหรียญนะคะถ้าเป็นเงินบาทบ้านเราก็จะอยู่ที่ประมาณ 24,600 บาทนะคะส่วนแนวต้านด้านบนนะคะ 1,754 เหรียญก็จะตกประมาณ 25,450 บาทนะคะแต่ว่าทางสัปดาห์นี้ก็ยังให้ติดตามทางสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะก็ทางวันพุธก็จะมีตัวเลขการจ้างงานทั่วประเทศรวมถึงวันศุกร์นะคะจะมีตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรเดือนตุลาคมนะคะตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลขที่อาจจะมีผลกระทบต่อราคาทองคำได้ค่ะ
ค่ะ ดูสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำก็พยายามที่จะหลุด 1,700 เหรียญแต่ว่าก็ rebound ขึ้นมายืนอยู่เหนือได้ สัปดาห์นี้แนวโน้มก็น่าจะเป็นแบบนั้นเช่นกันใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะก็สำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็ยังดูว่าราคาทองคำก็ยังสามารถประคองเหนือระดับ 1,700 นะคะถึงจะหลุดลงไปนะคะก็ยังให้แนวรับที่ประมาณ
ค่ะ
1,685 เหรียญค่ะ
ค่ะ ก็แนวโน้มก็น่าจะยังคงไปได้ต่อนะคะสำหรับปีนี้
ใช่ค่ะสำหรับปีนี้ก็การที่ราคาทองคำยังสามารถประคองตัวเหนือที่ระดับ 1,700 หรือว่าประคองตัวเหนือที่ระดับ 1,685 เหรียญนะคะ ก็ยังถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี แล้วก็แนวโน้มทั้งปีนะคะ ก็ยังมองขาขึ้นอยู่ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
วันนี้ขอบคุณคุณณัฐธีมากนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทั้งปียังคงมองขาขึ้นอยู่คลาสสิกโกบอกอย่างนั้น
นี่
เพราะฉะนั้นทยอยรับได้นะคะ
ครับ
ช่วงนี้เห็นทองคำหลุด 1,700 เหรียญมา ดูว่าน่าจะยังประคองอยู่นะคะ เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงสัปดาห์ก่อนหน้านู้นเนี่ยก็หลุดลงไปแล้วก็ rebound ขึ้นมานะเป็นวันต่อวัน
อืมอืม
เพราะฉะนั้นก็หาจังหวะในการลงทุนให้ดี ใครที่เล่นระหว่างวันก็หากรอบในการเข้าให้ดีด้วยนะคะ